ลองจินตนาการว่าคุณกำลังอยู่ในใจกลางเมือง ฝนตกทั้งวัน การจราจรติดขัด ผู้คนเริ่มกระวนกระวาย และทันใดนั้น น้ำก็เริ่มไหลบ่าลงถนนแบบไม่ทันตั้งตัว ในเวลาเพียงไม่กี่นาที น้ำจากท่อระบายที่อุดตัน หรือจากคลองที่ล้นตลิ่ง ไหลทะลักเข้ามาในถนนอย่างรวดเร็ว ระดับน้ำพุ่งจากข้อเท้าไปถึงเอว โดยไม่ให้คุณได้ตั้งหลัก เสียงหวอรถกู้ภัยเริ่มดัง ไฟฟ้าบางจุดดับลง อินเทอร์เน็ตเริ่มช้า และโทรศัพท์เริ่มติดต่อใครไม่ได้ คำถามคือ คุณควรวิ่งออกถนน หรือควรปีนขึ้นตึก คำตอบอาจต่างกันไปในแต่ละสถานการณ์ แต่วันนี้มีนาจะพาไปทำความเข้าใจหลักการ เอาตัวรอดจากน้ำท่วมฉับพลันกลางเมือง แบบง่ายและใช้ได้จริง หนึ่ง เข้าใจก่อนว่าน้ำท่วมกลางเมืองคืออะไร น้ำท่วมฉับพลัน Flash Flood คือภาวะที่น้ำท่วมเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรง มักเกิดจากฝนตกหนักในเวลาสั้นๆ แต่ปริมาณน้ำมาก หรือเกิดจากสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เช่น เขื่อนหรือฝายแตก ท่อระบายน้ำอุดตัน ทางระบายน้ำธรรมชาติถูกปิดกั้น น้ำที่หลากมาอย่างรวดเร็วในเมือง มักมีลักษณะน่ากลัวคือ กระแสไหลแรง เต็มไปด้วยสิ่งปนเปื้อน เช่น น้ำขัง น้ำเสีย น้ำจากท่อ ทัศนวิสัยต่ำ และมีอันตรายแฝง เช่น ฝาท่อเปิด ถนนทรุด สอง อยู่กลางน้ำควรประเมินอะไรในทันที การตัดสินใจที่ถูกต้องเริ่มจากการประเมินสถานการณ์ ถามตัวเองให้เร็วที่สุด น้ำขึ้นเร็วแค่ไหน มีตึกหรือที่สูงอยู่ใกล้ไหม มีคนอยู่ด้วยหรืออยู่คนเดียว อยู่ในพื้นที่โล่งหรือในเขตอาคาร พื้นรอบตัวเราเป็นทางลาด ทางราบ หรือทางยุบ คำถามเหล่านี้ช่วยให้คุณประเมินว่า เราควรอยู่กับที่หาที่สูง หรือหนีออกจากจุดนั้นดี สาม ขึ้นตึกทางรอดที่ปลอดภัยที่สุด ถ้าคุณอยู่ใกล้อาคาร ตึก หรือโครงสร้างที่มั่นคง การขึ้นที่สูงคือทางรอดที่ดีที่สุดในสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน เหตุผล น้ำไม่สามารถขึ้นถึงชั้นสองหรือสามได้ทันที ปลอดภัยจากไฟฟ้ารั่ว ซึ่งมักเกิดใกล้ระดับพื้น เห็นสถานการณ์รอบตัวได้ชัดขึ้น สื่อสารขอความช่วยเหลือได้ง่าย โดยเฉพาะถ้าอยู่บนดาดฟ้า แนะนำ เลือกตึกที่มั่นคง ไม่ใช่ตึกร้างหรือโครงสร้างชำรุด สี่ วิ่งออกถนนตัวเลือกสุดท้ายเท่านั้น แม้บางคนจะคิดว่าต้องวิ่งออกถนนให้ไวที่สุด แต่การวิ่งออกถนนในขณะน้ำท่วมกลับเป็นความเสี่ยงมหาศาล เพราะน้ำแรงพัดให้ล้มได้ แม้ระดับแค่เข่า ถนนในเมืองอาจมีฝาท่อเปิดซึ่งมองไม่เห็น รถอาจเสียหลักมาชนหรือไหลตามน้ำมา ไฟฟ้าอาจรั่วจากเสาไฟ ตู้ไฟ หรือสายไฟขาด หากไม่มีทางเลือกและต้องเคลื่อนที่ เดินข้างกำแพงไม่เดินกลางถนน ใช้ไม้หรือร่มทดสอบพื้นก่อนก้าว ไม่จับโลหะ สายไฟ หรือสิ่งที่อาจมีกระแสไฟ หลีกเลี่ยงการวิ่งควรเดินอย่างมั่นคงและมีสติ หก ถ้ามีเด็ก คนชรา หรือผู้ที่ช่วยตัวเองไม่ได้ กรณีนี้ควรหลีกเลี่ยงการเคลื่อนที่ในน้ำอย่างเด็ดขาด ให้พยายามขึ้นตึกหรือที่สูงใกล้ที่สุด เพราะการพยายามเคลื่อนที่ขณะอุ้มหรือพยุงผู้อื่น จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายมาก เช่น ลื่นล้ม จมน้ำ หรือถูกน้ำพัดไปทั้งคู่ หากอยู่ในรถยนต์และน้ำเริ่มท่วม อย่าอยู่ในรถ เปิดประตูหรือกระจกและรีบออกจากตัวรถ รถยนต์สามารถลอยและพลิกคว่ำได้แม้ระดับน้ำไม่ถึงเอว หก ต้องมีสิ่งเหล่านี้ติดตัวในฤดูฝน ฤดูฝนในเมืองไทยเสี่ยงต่อเหตุการณ์น้ำท่วมบ่อย ควรพกสิ่งเหล่านี้ในกระเป๋าทุกวัน รองเท้ากันลื่น รองเท้ายาง แบตสำรอง ผ้าพันคอ ผ้าขนหนูเล็ก ใช้ปิดจมูกหรือพันแผล ไฟฉาย เงินสด แผนที่หรือข้อมูลตึกสูงในบริเวณที่อยู่ นกหวีดใช้ส่งสัญญาณเสียงได้แม้ไม่มีเน็ต เจ็ด อย่าประมาทแค่น้ำระดับข้อเท้า น้ำที่สูงแค่ สิบห้า เซนติเมตร สามารถพัดผู้ใหญ่ล้มได้ถ้ากระแสแรงพอ และหากระดับถึง สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร รถยนต์ก็สามารถลอยได้แล้ว คนส่วนใหญ่มักเสียชีวิตจากการประเมินต่ำเกินไป คิดว่าน้ำแค่นี้เดินไหว แต่พอพลาดก็ไม่มีโอกาสแก้ตัว แปด ถ้าอยู่ในที่โล่งไม่มีตึกเลย ทางรอดในกรณีนี้คือ หาทางขึ้นที่สูง เช่น สะพานลอย สันทางรถไฟ บริเวณดินสูง พยายามไปทางที่เห็นว่าแห้งและไม่มีทางน้ำไหลผ่าน ห้ามเดินลงเนินที่มีน้ำขัง เพราะอาจเป็นจุดน้ำท่วมลึก หากมีสิ่งของลอยน้ำ เช่น แผ่นไม้ ลัง ห่วงยาง อาจใช้ช่วยพยุงตัวได้ชั่วคราว แปด สรุป น้ำท่วมกลางเมืองไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป หลายเมืองใหญ่ของไทยเผชิญปัญหานี้ทุกปี การรู้วิธีหนีอย่างปลอดภัย คือสิ่งที่ช่วยให้คุณและคนที่คุณรักมีโอกาสรอด จำไว้ว่า ขึ้นที่สูงคือสิ่งที่ควรคิดเป็นอันดับแรก อย่าวิ่งมั่วถ้าไม่รู้ปลายทาง มีสติประเมินไวคือหัวใจของการเอาตัวรอด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ รู้ไว้ใช้จริงไว้นะ